ขายดิบขายดีแม่นอีหลีบ่ละว่าจังคนเขาซาแม่ค้าขายหอยออกเล่ทั่วไปตลาดนัดแผงลอยแม่ค้าขายหอย หอยโตใหญ่ ใหญ่
โอ้เป็นตาอยากกินหอยเว้ย
ครับ เออครับ
ครับพี่น้องครับนี่ นักแต่งเพลงครับเทพสถิตวาทศิลป์
ครับครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่เทพสถิตวาทศิลป์อัน
ครับ
ผมได้ยินว่าเจ้าแต่งเพลงเกี่ยวกับหอยเกี่ยวกับ แม่ค้าขายหอยอหย่างหรอกผมได้เคยเปิดฟังอยู่เทียหนึ่ง
อ๋อครับ
มื้อนี้ไหนๆก็ได้มาอยู่ คุยกันกับผมแล้ว ลองสู่ฟังหน่อยนะพี่มันเป็นจังไดเหรอเว้าที่มามันเนี่ยเป็นไงเพลงนี้ไหม
โอ้ที่มานี่ก็ได้มารู้จักกับอาจารย์เดชไม้คันหลาวเนาะครับเนาะใน อย่างนี้ล่ะใน ไอ้เฟซในหยังนี่ล่ะ บ้านนี้ก็เป็นเพื่อนกันก็รู้จักไปฮอด อ่าใน เพจเพิ่นน่ะก็มีเห็นว่ามีทั้งคู่เกื้อไอ้ในค่ายบักมีเฮิมอ่าทั้งอยู่บ้านสำราญเฮานี่ล่ะครับเนาะ อ่าเลยว่าอยากมาหาเพิ่นมาปรึกษาเพิ่นว่ามันเป็นไปได้บ่ที่เฮาสิมาร่วมวงร่วมทีมงานกัน
อืม
เพื่อสร้างสรรค์นักร้องครับ ให้เป็นทีมงาน ครับเป็นวงดนตรีเป็นหยังคันมีนักร้องมีหยังเพิ่นว่าเพิ่นมีนักร้องหลายอยู่หรือว่าสิมีทีมงานใหม่ๆเข้ามาจั่งซี้ก็ยินดีรับเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาเพลงเฮามันแต่งไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆคิดสร้างสรรค์กันไปเรื่อยๆในวงการของศิลปิน อ่าเพลงลูกทุ่งเฮาเนาะครับเนาะในภาคอีสานเฮานี่ล่ะ บาดนี้ผมก็ยังได้มาหาอาจารย์เดชไม้คันหลาวเฮามาปรึกษาเพิ่นว่าเป็นไดน้อมาถามข่าวถามข่าวคนหัวใจเดียวกันเนาะครับเนาะ
เสียธนพลแหละ
<laughs> ครับครับครับคนหัวใจเดียวกันคนหัวใจศิลป์
<laughs> โอ้คนหัวใจศิลป์เนาะ
ครับผม
อัน
บาด
<laughs> เป็นไงเอาเด้อ
และนี่ก็ทั้งอาจารย์เดชไม้คันหลาวมันถามมาว่าอันเพิ่นอันว่าอันแม่ค้าขายหอยแต่งมาจังใดมีประวัติมาจังใดว่าซั่นครับ
เอออยากหูอยู่เด้
ครับบาดนี้ที่แต่งมาเขียนมาเพิ่นได้เปิดฟังแล้วเพิ่นว่าเออม่วนอยู่สนน่าสนใจ พอสิหานักร้องใหม่มาเสียบได้เพราะว่านักร้องเก่ามันเอาผัวไปแล้ว ว่าจ้างเขามาจ้างเขามาทะร้อง
เอาผัวแล้ว
ครับจ้างเขามาร้องเป็นเป็นเดโม
โอ้ย
เพื่อให้เป็นเสียงผู้หญิงให้น่าฟังไว้ซื่อล่ะครับคันสิเป็นเสียงผมแล้วเขาคนเขาก็บ่อยากฟังล่ะไปฟังไปก็บ่สน
อืม โอ้ยบ่อยากฟังแล้วเนาะแม่ค้าขายหอยมันต้องเพลงผู้หญิง
ครับผมให้ผมก็เลยจ้าง
ให้ผู้หญิงร้องล่ะเนี่ยเพลงมันว่า
จ้างผู้หญิงมาร้องเป็นเดโมไว้ก็ทั้งคู่เกื้อบักมีเฮือมเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าความเป็นไปได้สิส่ำใดผมก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะผมก็มาปรึกษาเพิ่นเบิ่งว่าหาเทียมเป็นไปได้
เออ
บาดนี้ผมไปก่อนเพลงนี้สิเกิดขึ้นนั่น
เป็นไง
ผมไปตลาดครับผมไปทำงานผมไปตลาดผมเห็นแม่ครับผม
อืม ตลาดสดล่ะติ
ไปแม่ค้าเขาขายหอยเขานางว่าอยากขายอยากขายแหละนะครับ
เขาเห็นเจ้าเขาว่าอยากขายหอยว่าติ
ครับอยากขายอยากขาย
เออ
หอยตัวใหญ่ๆค่ะหอยแม่ค้าเหม็นๆก็บอกเขาไม่ซื้อแต่ว่าหอยที่สะอาดสะอาดเขาถึงอยากจะซื้ออย่างเป็นครับผมก็มาเขียนว่าความอยากขายอยากขายครับมันตีเขาในสมองเขา
อืม
เขาว่าก็ว่าที่บ่สนใจ
เฮ้ย ว่าสิบ่สนใจละ
ว่าสิบ่สนใจแต่มันก็ยังอ่องลองอ่องลองนี่
มันอยากขายหอยปานนั้นบ่แม่ค้านี่ติ
ครับ ครับผม
จังไดบัดเจ้า
ก็เลย มาแล้วเอ้า มานอนไปนอนมามาตีเป็นเพลงออกได้เลยครับ
โอ้โห
พอคำว่า
ซ้ำนี่เป็นเพลง คือเป็นเพลงในหัวขึ้นมา
ครับผม
ปะโท
คำว่าอยากขายอยากขายของแม่ค้านี่ล่ะ
อืม
อ่าก็เลยมาตีเป็นเพลง อ่าก็มาเริ่มต้นกับที่ผมจะจ้างเขาเป็น demo search หานักร้องลง YouTube ไว้ก็บ่มีผู้ใดโทรมาหรอกครับ <laughs> คือสิบ่ถูกใจเพิ่นจักได้ก็บ่ฮู้ดอก
เออเพิ่นอาจสิ
เออก็คือคืออาจคนที่บ่ทันรู้จักก็บ่ฮู้ครับมันหลายต่อหลายเนาะครับเนาะ YouTube
ฟังบ่ทันคัก เออ เจ้าก็แต่งขึ้นมาได้
ครับผมก็เขียนขึ้นมาก็จ้างเขาขึ้นมาร้องเป็น demo
โอ้ยเว้ยอยากฟังว่ะ
ไว้ ครับ บาดนี้ก็ ผมก็มาเริ่มต้นที่ อ่า ว่า ขายดิบขายดีแม่นอีหลีบ่ล่ะว่าจังคนเขาซาแม่ค้าขายหอยออกเร่ทั่วไปตลาดนัดแผงลอยแม่ค้าขายหอย หอยโตใหญ่ ใหญ่
โอ้เป็นตาอยากกินหอยเว้ย
ครับ <laughs> เออครับมันก็ต่อไปก็คืออยากสิลองเบิ่งไปขายหอยสักที เออ แหล่เดี๋ยวสิล่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กันลองไปฟังกันลืม
แน่ โอ้ยเนาะ
ที่ เนี่ยโอ้ลืม
ขึ้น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 มันดีได้เพลงนี้ขึ้นมาเป็นตาอยากหัว่แล้ว
นี
บักหอยจูบคือบักหอยขีดขี้ล่ะเขาขายน่ะแม็กหอยใหญ่นั่นน่ะ
เออมันมันมีนำนำนำ รถเขาไปหาขายหอยนำอันตามหมู่บ้านนำหยังครับเขาบอกว่า
หอยนางรม หอยหวาน
อ่าครับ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 อ่าหอยเจ้าหอยยังไม่หอยจิบไอหอยแครงก็มีหอยเล็บม้าหอยจิบจี้ยังเขาว่าไปอ่าอ่าแต่ว่าหอยจิบจี้เขาเสริมขึ้นมาซื่อๆครับ
โอ้ยมีหลายหอย หอยใดก็ดีเบิดละ
ครับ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 
ว่าจะเป็นหอย
ก็เลย ครับผม
มันของแซ่บเนาะ
<laughs> มันก็เลย อันนี้แหละครับคือว่ามันก็นักแต่งเพลงคือว่าไปใส่มันไปเรื่อยๆครับมันก็บ่สนใจเพลงเก่าที่ว่าถิ่มเขียนไว้ถิ่มไว้มันไปเรื่อยๆของมันครับมันก็เลยจำบ่ได้เนาะครับเนาะก็เว้าสู่กันฟังครับอาจารย์
เออ แม่ค้าขายหอยที่ซื้อเพลงอ่ะ
ครับผม
ครับ
ก็มีต่อมาก็มีนักร้องคนใหม่เข้ามาก็มาคิดว่าจากก็เลยตีมาอีกเลยครับอาจารย์บัดนี้
แม่ โอ้
จากแม่ค้าขายหอยมามาเป็นอีหอยมักม่วนนี่ครับอาจารย์บัดนี้
ว่างได้ เอาอีกละหอยอีกแล้ว
ครับมาเป็นแม่มามาเป็นอีหอยมักม่วนบัดครับมันมันตีขึ้นมาเองครับอาจารย์
เออ
ไอ้โดยเฮาบ่ได้คิดอีหยังแต่ว่าเฮาเฮาบัดแยกออกจากเนื้อเพลงเฮาล่ะ
เออ
เอาจากเอาจากแม่ค้าขายหอยมาเป็นอีหอยมักม่วนครับบัด้
โอ
พอจากอีหอยมักม่วนมามีนักร้องบัดก็เลยอยากคิดขึ้นมาก็บ่ได้คิดหยังหลายหรอกครับแต่มันไปไป
ไปจั่งใดอีกบาดนี้
มาเป็นแม่ค้าอ้าหอยอีกครับบัดนี้
อ้าวมาอ้าหอยอีกบาดนี้โอ้ยเนี่ยตัวมันดีคักอะ
ไปตลาด ไปตลาด ไปเห็นเขาเอาหอยแครงสดๆมาตั้งเรียงกันแล้วมันอ้าครับอาจารย์เขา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 โชว์ความสดของของหอยครับ
โอ้ยอ้าแล้ว มันต้องอ้าเด้
บัดนี้มันมาผุดขึ้นอีกเป็นแม่ค้าอ้าหอย
หอยอ้า แม่ค้าอ้าหอย
ครับผม
ไม่ เจ้านี่
<laughs> เขาเขาโชว์ความสดของบักหอยแครงนะครับ
แน่นอนเลย อยากดูดเด้เนาะเอ้ยบ่แม่นอันอยากเอามาลวกจิ้มแจ่วแหมขอโทษผมผม
<laughs> อย่ายิ้มแก้ว
บ่มันบ่มันบ่ดูดดอกบัดไหนอะ
ครับผม
โอ้ยเจ้านี่แต่งเพลงเกี่ยวกับหอยเนาะ
อาจารย์ เออมัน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 ไปจังใดของมันผมก็บ่ฮู้คือกันครับมันเอ่อคิดได้ขึ้นมาเฮาก็
เออ เอาในโอกาสต่อไปเดี๋ยวสิขอฟังเพลงกันแม่ค้าอ้าหอยเด้อพี่เทพสถิตอันวาทศิลป์มื้อนี้ดีใจอ้ายพี่มาเล่นนำ
ครับผม ครับผม ครับผม
เอาเฮาสินั่งกินกาแฟกันซะก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับผมครับผมคุยครับอย่าเอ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 าขอบคุณครับครับ
เอาโอ้ชื่นชมเด้อ เห็นหยังก็เป็นเพลงดอกเจ้าแล้วนะ
ครับครับผมครับครับ
ครับผมเทพสถิตวาทศิลป์นักแต่งเพลงครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ ครับครับ
<laughs> เพลงที่แรกว่าหันเป็นหยังกับแม่ค้าขายหอย
แม่ค้าขายหอย
มาเป็นแม่ค้า
มาเป็นอีหอยมักม่วน
อีหอยมักม่วนแล้วมาเป็น
แม่ค้าอ้าหอย
อ่ะสิขอฟังสามเพลงนี่ล่ะเด้อ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่งกินกาแฟเข้าก่อนเนาะ
ครับครับผม
ครับผม